เมื่อสักครู่นะครับต้องบอกให้เลยว่าผมได้เข้ามาเดินแล้วนะครับผมรู้สึกเหมือนตอนนี้เปียบเลยนั่นก็คือมันกว้างมากนะครับนี่ผมกางแขนให้ดูกว้างกว้างๆเลยนะฝั่งนี้เป็นฝั่งเคาน์เตอร์นะครับจริงๆในแพ็กเกจของเราเนี่ยนะถ้าเป็นแพ็กเกจบ้านเดี่ยวเลยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเก้าพัน บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต้องบอกให้เลยว่าเรารวมให้ทุกอย่างแล้วนะครับแต่เสาเข็มไม่เสาเข็มหกเหลี่ยมแต่ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นไมโครไพล์ก็เพิ่มเงินนิดหน่อยส่วนเสาเข็มหกเหลี่ยมเราก็จะคืนเงินเป็นค่า refund ให้ มุมนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับก็ต้องบอกว่ามีความกว้างตามที่ดินที่คุณลูกค้าซื้อบ้านมาเลยอ่ะตรงนี้ตัวบ้านเนาะ ตัวบ้านผมกางแขนแล้วยังไม่สุดเลยโดยประมาณถ้าผมกางแขนแบบประมาณนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักสองเมตรได้นะครับอันนี้ก็เพิ่มอีกประมาณสักเมตรนิดๆก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรกว่าๆนะครับห้องครัวตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะมีพื้นที่ตารางเมตรให้อยู่ที่ประมาณยี่สิบตารางเมตรถ้าตารางเมตรเพิ่มขึ้นก็เพิ่มค่าใช้จ่ายตามตารางเมตรนิดหน่อย สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยปาร์ควิวปิ่นเกล้ากาญจนาหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปีเต็มท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ ศุภาลัยปาร์ควิวปิ่นเกล้ากาญจนานะครับหลังนี้เนี่ยเราต่อเติมรอบบ้านเลยนะครับตั้งแต่หน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านนะครับสิ่งที่เด่นที่สุดก็คือหน้าบ้านนี่แหละที่ผมชอบนั่นก็คือ ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเลือกแบบสีแบบมินิมอลเลยนะครับเน้นเป็นสีขาวสว่างเลยนะทั้งรั้วเนี่ยรั้วเดิมเนี่ยเป็นสีดำเนาะอ่ะอย่างบ้านทั้งทั้งท่านบ้านข้างๆก็จะเป็นรั้วสีดำสังเกตได้เลยนะครับเนาะก็ต้องบอกว่าพอเราเปลี่ยนเป็นสีขาวหมดเนี่ยสีขาวทั้งเหล็กทั้งอะไรเนี่ยมันก็สวยไปหมดนะครับแล้วก็หลังคาที่ใช้เนี่ยจะเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับเมทัลชีทบวกกับฝ้าระแนงด้วยแล้วฝ้าระแนงก็จะเลือกใช้เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับทั้งหมดนี้ก็ดูเต็มดูสวยที่สำคัญก็คือผมชอบตัวที่แบบการต่อเติมแบบเพราะว่าเขาทำให้บ้านศุภาลัยเนี่ยที่บ้านศุภาลัยต้องบอกว่าสไตล์ของศุภาลัยคือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะครับดูแบบมีอ่ามีอายุหน่อยแล้วเนาะแต่ถ้าแบบตกแต่งด้วยสีขาวประมาณนี้ผมว่ามันดูแบบดูสดใสดูวัยรุ่นขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบนะผมไม่ได้บอกว่าบ้านศุภาลัยไม่สวยนะครับแต่กำลังจะบอกว่าบ้านของเขาเนี่ยนะก็คุมโทนมาได้ระดับหนึ่งสังเกตมองไกลๆอีกนิดนึง ตัวบ้านของศุภาลัยเนี่ยนะครับสังเกตวงกบนะเขาใช้วงกบเป็นสีขาวซึ่งเป็นวงกบหน้าต่างที่เป็นแบบ ยู พี วี ซี นะครับแล้วก็เน้นแบบสีตัวบ้านเป็นสีเทาแล้วก็ตัดกับสีไม้นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะทำให้บ้านเด่นขึ้นมาเลยเพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยเป็นสีขาวหมดเลยนะครับมันดูแบบดูว้าวดูอลังการนะคลิปนั้นผมพูดไปหมดแล้วนะครับว่าสีตรงนี้ใช้อะไรยังไงไปย้อนดูได้นะครับสำหรับหลังนี้ก็คือเมทัลชีทฝ้าระแนงนะครับเวลาค้นหา พิมพ์ใน YouTube ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าสอแสงทองการช่างเว้นวรรคเมทัลชีทฝ้าระแนงแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยศุภาลัยพาร์ควิวปิ่นเกล้ากาญจนาก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะสวยไหมอืม ดูใหญ่ดูเต็มนะครับ เสาแผงมีทั้งหมดสี่ชุด ทุกชุดมีท่อระบายน้ำหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำจะล้นรางหรืออะไรพวกนี้ใช้กันนานๆ และที่สำคัญก็คือเมทัลชีทบวกฉนวน แล้วก็มีฝ้าด้วยข้างในนี่จะไม่ร้อนเลย เมื่อกี้ยืนอยู่ข้างนอกนี่แบบหูยร้อนระอุเลยเนาะใช่ไหมตากล้อง
ค่ะ
พอยืนอยู่ข้างในนี่ต่างกันไหม
เย็นมากอ่ะ
เฮ้ยเราเราอย่าไปเวอร์ขนาดนั้น <laughs> จริงไหม
จริงเหรอ
จริงเนาะพี่ก็สังเกตได้ว่าอยู่ข้างในเนี่ยพี่รู้สึกว่าเอ่อเมื่อเราทำหลังคาเนี่ยมันก็ต้องเย็นกว่ากลางแจ้งอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันเย็นกว่าแล้วผมก็กล้าการันตีด้วยผมเองเลยนะ ถ้าคุณใส่ฝ้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะเย็นกว่าที่ไม่มีฝ้านึกภาพออกเนาะถ้าแบบเมทัลชีทต่อให้ใส่ฉนวน พี ยู โฟมหนาๆเลย แล้วเมื่อคุณอ่าเอาเมทัลชีทธรรมดานะครับใส่ฉนวน พี อี ก็ได้ แต่ใส่ฝ้าด้วย เอามาแบบเทียบกันเนี่ยใส่ฝ้าเย็นกว่านะครับ เพราะว่าแผ่นหลังคากับแผ่นฝ้ามันจะมีช่องว่างนะครับ ช่องว่างตรงนี้เนี่ยจะทำให้อากาศถ่ายเท ผมจะเอาอากาศเนี่ยถ่ายเททางรางน้ำเพราะเพราะว่าปลายแผ่นเนี่ยมันจะมีรางน้ำรองอยู่ อากาศมันก็จะเข้ามาใต้ปลายแผ่น แล้วก็เข้ามาทางช่องรางน้ำแล้วก็วนเวียนใต้ฝ้าออก จะทำให้อ่าคนที่อยู่ใต้หลังคาเนี่ยนะครับเย็นแล้วก็เย็นกว่าปกติด้วย ผมเคยวัดด้วยตัววัดอุณหภูมิด้วยนะ แบบนี้จะจะเย็นกว่านะครับทีนี้คลิปนี้ของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเขาต่อเติมห้องครัวหลังบ้านนะครับ แต่ก่อนจะไปห้องครัวหลังบ้านเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการต่อเติมห้องอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งห้องอเนกประสงค์ห้องนี้เนี่ยเป็นการต่อเติมออกจากตัวบ้านแล้วก็ไปที่ข้างบ้าน แต่ทำแบบถูกต้องกฎหมายแบบถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยนะครับ เว้นจากรั้ว ห้าสิบเซนติเมตรนะ แล้วก็ต้องบอกว่าลงด้วยเสาเข็มไมโครไพล์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับถูกต้องได้รับการอนุญาตจากนิติบุคคลนะครับ หรือถ้าจะไปที่เขตเนี่ยก็สามารถขออนุญาตได้ เพราะว่าเราทำถูกหมด หน้าต่างด้านหน้าก็เว้นจากรั้วเกิน สอง เมตรอยู่แล้วนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ ห้า เมตร หก เมตรได้ เนาะ หรือก่อผนังทึบเว้นจากรั้วข้างบ้านหรือหลังบ้านเนี่ยห้าสิบ เซนรอบด้านเลยนะครับ อันนี้คือการต่อเติมที่ถูกต้องเนาะ ต่อไปนะครับจะพาไปเดินโซนฝั่งนี้ โซนฝั่งนี้ท่านเจ้าของบ้านน่าจะอยากปลูกต้นไม้บ้าง เพราะว่า ผมพูดตรงนะถ้าฝั่งที่ต่อเติมด้วยเนี่ยผมจะแนะนำว่าอุ้ยผมขออนุญาตแนะนำเป็นปลูกต้นไม้ได้ไหมคุณลูกค้าเอ่อถ้าจะทำเนี่ยผมก็ได้เงินนะ แต่เราก็อยากแนะนำตรงไปตรงมานะเพราะว่ามันอาจจะมีพื้นที่สักโซนหนึ่งเป็นโซนสีเขียวนะครับ เพราะด้านหลังตรงนี้ผมก็ต่อเติมหมดแล้ว เนาะก็เว้นไว้สักโซนหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าคุณซื้อบ้านเนี่ย คุณจะต้องมีโซนที่เอาไว้วางแท้งน้ำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าแท้งน้ำมันอยู่ในร่มได้เนี่ยมันจะยืดอายุการใช้งานไปอีกหลายปีมากๆนะครับ แล้วก็หน้าร้อนคุณไม่ต้องอาบน้ำอุ่นด้วย นะอันนี้ก็อยู่ในร่มหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นโซนซักล้างและตรงนี้ก็เป็นระแนงโปร่งนะครับใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์เหมือนเดิมนะครับตัวเดียวกับหลังคาหน้าบ้านเลยก็คือวัสดุชิ้นเดียวใช้ได้หลายแบบจะเว้นเซาะร่องให้อากาศถ่ายเทก็ได้นะครับด้านบนตรงนี้เป็นเมทัลชีทฉนวน พี ยู โฟม นะครับเป็นสีสีขาวนะครับผมใส่แว่นตาก็แอบเรียงหน่อยหลักๆเราใช้อยู่สองสีก็คือสีเทานะครับเป็นสีเงินเงินคล้ายๆสีอลูนะครับนะก็จะเป็นสีเงินกับสีขาวนะครับถ้าคุณลูกค้าไม่ได้ request เราจะใช้เป็นสีเงินเป็นหลักนะครับอ่ะต่อไปขออนุญาตเดินเข้าไปในบ้านนะครับ ถอดรองเท้านิดนึงอ่ะมาเลย เมื่อสักครู่นะครับต้องบอกให้เลยว่าผมได้เข้ามาเดินแล้วนะครับผมรู้สึกเหมือนตอนนี้เปียบเลยนั่นก็คือมันกว้างมากนะครับนี่ผมกางแขนดูกางกว้างๆเลยนะโอ้โหนี่เห็นนะมุมมามุมนี้มุมนี้กว้างเหมือนเดิมนี่ตั้งแต่ขอบเคาน์เตอร์เลยเห็นนะสุดปลายมือแล้วเนี่ย นะสุดปลายมืออยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่ยังเหลืออีกหมุนมายังเหลืออีกประมาณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่ ประมาณอีก ช่วงนี้ผมก็จำภาษาโบราณไม่ได้นะก็จะได้เป็นวาเป็นศอกเป็นอะไรพวกนี้สองวาหนึ่งวาอะไรมาเนี้ยนะครับ เหลือเยอะใช่ว่าเหลือเยอะนะซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่วางเครื่องซักผ้าจะมีปลั๊กไฟท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งวางได้เลยจุดถัดมาวางตู้เย็นวางสองตู้ก็ได้นะครับหนึ่งปลั๊กเราให้สองเต้าเสียบอ่ะมาดูใกล้ๆเราใช้ยี่ห้อ Panasonic นะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีสายดินทุกอันแล้วก็ฝังผนังด้วยนะเราจะฝังผนังฝั่งที่ก่อผนังใหม่แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ปลั๊กฝังตัวบ้านเราจะไม่ฝังให้เพราะว่าถ้าเราไปกรีดเข้าตัวบ้านแล้วเนี่ยมันจะหมดประกันนะครับดังนั้นจะเดินเป็นท่อกลมขาวใส่ collector นะครับเดินเป็นท่อกลมขาวให้ตรงนี้คุณลูกค้าก็ติดหลายจุดเหมือนกันนะโอ้ต้องบอกว่าหลังนี้คุณลูกค้า happy นะผมเห็นตอนที่ส่งงานคุณลูกค้ายืนถือป้ายส่งมอบงานด้วยก็น่าจะ happy แหละนะครับยิ้มกันทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเลยอ่ะมุมนี้อีกนิดนึง มีการติดตั้งปลั๊กนะครับฝั่งตัวบ้านผมเน้นย้ำนะไม่อยากกรีดให้หรอกเดี๋ยวกรีดแล้วเดี๋ยวไปเจอท่อไฟเขา spark กัน ประกันหมดอีกนะครับหรือไปกรีดแล้วมันร้าวมันอะไรก็เป็นปัญหาอันนี้แค่เจาะเจาะน็อตฝังกิ๊บนะครับตีกิ๊บง่ายๆตรงนี้ไม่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 มีปัญหาแล้วก็ไม่กระทบโครงสร้างด้วยแนะนำฝั่งตัวบ้านก็ทำเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ไฟ แยกปิดเปิดให้หมดเลยมีสี่สวิตช์เลยอ่ะคุณลูกค้าอยากเปิดอันไหนยังไงเรารวมให้นะครับอันนี้คือคร่าวๆเนาะอ่ะมาฝั่งนี้อีกนิดนึงฝั่งนี้เป็นฝั่งเคาน์เตอร์นะครับจริงๆในแพ็กเกจของเราเนี่ยนะถ้าเป็นแพ็กเกจบ้านเดี่ยวเลยปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเก้าพัน บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับต้องบอกให้เลยว่าเรารวมให้ทุกอย่างแล้วนะครับแต่เสาเข็มไม่เสาเข็มหกเหลี่ยมแต่ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นไมโครไพล์ก็เพิ่มเงินนิดหน่อยส่วนเสาเข็มหกเหลี่ยมเราก็จะคืนเงินเป็นค่า refund ให้นะครับทั้งหมดนี้นะครับจะมีหน้าบานเป็นหน้าบานพลาสติกสีขาวเนาะแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากเปลี่ยนหน้าบานเป็นรุ่นนี้ก็เพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับเพราะรุ่นนี้เราได้สปอนเซอร์มาเราโฆษณาให้เขาอยู่ก็คือ Star Mark นะใครชอบ Star Mark ก็ใช้ดีเป็นไม้นะครับเป็นไม้กันชื้น แล้วก็ปิดผิวด้วย membrane ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะบวมมันจะอะไรเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับอันนี้คือชุดหน้าบ้านเนาะอ่ะโอเคคุณลูกค้าหลังนี้ทำแบบในแพ็กเกจเลยก็คือเคาน์เตอร์ยาวสามเมตรหกสิบแบบนี้เลยจะประกอบไปด้วยเมตรยี่สิบแรกนะครับก็คือเป็นในโซนของบานคู่ บานคู่ตรงนี้จะบวกกับเตาแก๊สนะครับอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบด้านล่างเราปูกระเบื้องผนังกระเบื้องพื้นให้หมดเลยนะครับ อันนี้คือบานคู่เมตรยี่สิบโดยประมาณ อีกประมาณเมตรยี่สิบนะครับโอ้ยอันนี้เกินสามเมตรหกสิบอันนี้สี่เมตรยี่สิบตรงกลางตรงนี้ปกติเราจะมีให้แค่สองชุดแต่ถ้าคุณลูกค้าอยากเพิ่มอีกชุดหนึ่งก็จะเพิ่มมาอีกหกสิบเซนอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้เพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับคิดตามระยะเลยนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะเพิ่มทีละหกสิบเซนหกสิบเซนหกสิบเซนสำหรับบานเดี่ยวลิ้นชักแต่ถ้าเป็นบานคู่ผมจะแนะนำให้ประมาณเมตรยี่สิบทุกอย่างมันจะลงช่องไฟกันหมดเลยคุณคุณสังเกตได้เลยลงช่องไฟกันหมดสวยงามนะครับอ่ะตรงนี้หกสิบเซนตรงนี้นะครับสามชุดก็จะเป็นเมตรแปดสิบก็จะเป็นที่เตรียมอาหารสังเกตไหมมีปลั๊กไฟให้สามชุดเลยจริงๆแล้วเรามีให้บนเคาน์เตอร์หนึ่งชุดนะถ้าเพิ่มก็เพิ่มค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับเดินฝังให้อย่างดียี่ห้อ Panasonic ด้วยเนาะโดยส่วนมากแล้วเนี่ยที่ปลั๊กไฟตรงนี้จะเอาไว้ทำอะไรบ้างก็จะเป็นวางหม้อหุงข้าวไมโครเวฟเครื่องปั่นเครื่องแยกกากอะไรพวกนี้ก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับวางประมาณครึ่งหนึ่งของเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ยื่นออกจากผนังมาประมาณหกสิบเซนก็วางเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินสามสิบส่วนอีกสามสิบเซนก็เป็นที่วางเขียงหั่นสับอะไรก็ว่าไปนะครับสุดท้ายเมตรยี่สิบเป็นซิงค์ล้างจานหลังนี้ใช้ซิงค์ล้างจานคู่เลยสองหลุมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสองหลุมนี้เป็นสเตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ด้วยนะครับอันนี้อยู่ในแพ็กเกจมีให้หนึ่งหลุมถ้าอยากเพิ่มสองหลุมเพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับให้จ่ายไม่เยอะอ่ะเข้ามาด้านในคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยนี่ ปูกระเบื้องผนังให้สามด้านกระเบื้องพื้นด้วยครบหมดเลยนะครับเรียบร้อยเก็บงานเนาะอ่ะพามาดูถึงด้านในเลยอัตรากล้องวนมามุมนี้บ้างอยากให้เห็นมุมนี้บ้างเนาะ มุมนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับก็ต้องบอกว่ามีความกว้างตามที่ดินที่คุณลูกค้าซื้อบ้านมาเลยอ่ะตรงนี้ตัวบ้านเนาะ ตัวบ้านผมกางแขนแล้วยังไม่สุดเลยโดยประมาณถ้าผมกางแขนแบบประมาณนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักสองเมตรได้นะครับอันนี้ก็เพิ่มอีกประมาณสักเมตรนิดๆก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรกว่าๆนะครับห้องครัวตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะมีพื้นที่ตารางเมตรให้อยู่ที่ประมาณยี่สิบตารางเมตรถ้าตารางเมตรเพิ่มขึ้นก็เพิ่มค่าใช้จ่ายตามตารางเมตรนิดหน่อยนะครับเดินออกมาด้านนอกอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ผมชอบนิดนึงนะผมว่าเป็นไฮไลท์ตรงที่ว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นระแนงโป่งเป็นระแนงบางตาแล้วก็สามารถตากผ้าได้อากาศก็ถ่ายเทได้ดีเลยนะครับตรงนี้มีก๊อกน้ำฝังผนังให้ด้วยเห็นไหมอันนี้ออกจากผนังที่เราก่อใหม่นะฝังออกจากผนังเลยมีปลั๊กไฟฝังผนังด้วย วางอุปกรณ์นะครับได้หมดเลยนะครับอ่ะตรงนี้เนาะหรือคุณผู้ชมอาจจะกล้องหมุนน้อยหมุนน้อย นี่ห้องนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายให้ดูเนาะ ห้องอเนกประสงค์ห้องนี้ก็สามารถเข้าจากทางนี้ได้นะครับแล้วก็สุดนู่นจะเป็นหน้าต่างระบายอากาศอากาศจะโฟจากหน้าบ้านมาหลังบ้านแล้วก็จากหลังบ้านไปหน้าบ้านนะครับที่ผมเน้นย้ำนะครับในการต่อเติมหลายๆครั้งเนี่ยผมอยากให้พูดเกี่ยวกับการที่คุณทำถูกต้องคุณจะได้ไม่เครียดนะครับอย่างตรงนี้คุณผู้ชมอ่ะมุดมา ออกมาจากระแนงตรงนี้ เราทำการก่อผนังผนังที่เราก่อเนี่ยก็ต้องบอกให้เลยว่าถ้าเว้นห้าสิบเซนนะเราจะฉาบเรียบให้สวยแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าเว้นน้อยกว่าห้าสิบเซนเนี่ยคนมันเข้าไปไม่ได้คุณดูผมสิผมมาเป็นผู้ชายตัวเล็กนะแต่ก็ยังอึดอัดเลยเห็นไหมแล้วถ้าช่างอ่ะเขาตัวใหญ่ๆเขาจะเข้ามาฉาบยังไงใช่ไหมครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยขอให้เว้นห้าสิบเซนผมจะดูแลฉาบให้สวยเลยนะครับแต่คุณลูกค้าอยากได้พื้นที่เพิ่มจะเว้นสี่สิบเว้นสามสิบนะครับเราฉาบได้ตามหน้างานต้องพูดอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคเดินมาเรื่อยๆนะครับด้านล่างเราปูกระเบื้องให้ด้วยเห็นไหมพื้นทางเดินปูกระเบื้องให้ผนังฉาบเรียบทาสีเป็นสีเดียวกับตัวบ้านด้วยนะนะท่อ พี วี ซี ระบายนะครับรางน้ำเนี่ยโอ้โหมีระบายให้สามจุดเลยทาสีขาวฝังใต้พื้นเก็บงานอย่างดีเลยนะครับอ่ะผนังฝั่งรั้วทาสีให้เลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยตอนเราลงเสาเข็มเนี่ยมันก็เลอะอะไรเลอะดินเลอะนู่นเลอะนี่นะครับทาสีให้หมดเลยอ่ะมา สังเกตไหมผนังกิ๊บเลยเนาะมุดออกมาเห็นนะเดินออกมาอย่างนี้รอบบ้านแล้วอ่ะก้มหัวหน่อย นะฮะ เนี่ย พอเราเว้นห้าสิบเซนมันดีอย่างนี้แต่ถ้าใครมีพื้นที่น้อยอยู่แล้วก็เว้นตามอัตภาพ บอกบอกให้เลยว่าถ้าเว้นน้อยกว่าห้าสิบเซนผิดกฎหมายไหมตอบเลยว่าผิดแต่ถ้าหมู่บ้านนั้นเขาเว้นกันทั้งหมู่บ้านแล้วไม่มีใครเดือดร้อนไม่มีใครไปโวย ก็ไม่ต้องรื้อนะครับ มีบางคนแก่กล้าวิชาไปศึกษาข้อมูลมาเยอะ เออหมู่บ้านเนี้ยต่อเติมผิดเดี๋ยวผมไปแจ้งให้รื้อทั้งหมู่บ้านเลย ผมว่าเป็นไปไม่ได้แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นด้วยนะครับคนที่ไปแจ้งได้ก็คือคนที่มีโฉนด ติดกัน ใช้คำว่าติดกันนะสมมติว่าบ้านหลังนี้ทำผิดบ้านขวาแจ้งได้ซ้ายแจ้งได้ข้างหลังแจ้งได้ แต่ถ้าคุณถัดไปอีกสามหลังหรือถัดไปอีกซอยนึงอ่ะ คุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคุณไม่ได้เดือดร้อนคุณเข้าใจไหมอ่ะสิ่งที่ผมพูดไม่ได้ยุยงให้คนทำผิดแต่คอยปรามปรามคนที่ไปศึกษาหาข้อมูลมาอุ้ยเดี๋ยวผมสั่งรื้อทั้งหมู่บ้านเลย บางทีเข้าใจผิดนะครับก็ต้องบอกว่าเราเคยเจอ เพื่อนบ้านของลูกค้าเราสาย hardcore นะครับเราก็บอกว่าพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆถ้ามีอะไรเดี๋ยวส่งทนายไปให้คำอะไรให้คำปรึกษาละกันนะครับเราก็มีเราบริษัทเราก็จะมีทนายเนาะ ก็คุยดีมากเลยจนลูกค้าโอยทุกวันนี้รักกัน happy ไม่รื้อบ้านไหนทั้งสิ้นละ นะครับ <laughs> อ่ะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับเพราะว่าการทำงานของเราเนี่ยหน้างานเราเยอะประสบการณ์เราก็เยอะเราก็เจอปัญหาหลากหลายนะครับผมยังมีปัญหาอีกหลายอย่างเลยนะถ้าอยากให้ผมช่วยตอบก็คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าคุณเจอปัญหาในหมู่บ้านเช่นคุณทะเลาะกับเพื่อนบ้านทะเลาะกันยังไงเป็นเหตุไฉน ผมเองเคยเป็นประธานหมู่บ้านมาก่อนนะครับถึงถึงถึงผมอายุน้อยนะครับแต่ผมก็พูดมากนะครับ <laughs> ตอนประชุมดังนั้นผมก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ก็คอมเมนต์ถามมาได้แล้วกันสำหรับใครที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับอ่ะห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายให้ชมกันนะก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้ขนาดเว้นห้าสิบเซนแล้วนะยังกว้างเลย นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันทำตามกฎหมายดีกว่าไม่ต้องไปทะเลาะกันแต่ถ้าพื้นที่มันจำกัดจริงๆก็ลองถามนิติดูว่ากฎของหมู่บ้านเป็นยังไงบ้างคนนอกหมู่บ้านมาสั่งรื้อไม่ได้นะผมบอกก่อนนะครับอ่ะสั้นๆเท่านี้แล้วกันขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมผมพูดผิดพลาดอะไรคอมเมนต์มาได้ถ้าผมบอกว่าคนข้างนอกมาสั่งรื้อไม่ได้ผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะใครที่เคยสั่งรื้อทั้งหมู่บ้านแล้วลองมาคอมเมนต์ดูนะครับหรือมีข่าวอะไรที่แบบเขาสั่งรื้อต่อเติมทั้งหมู่บ้านแล้วก็ลองส่งมานะครับเดี๋ยวเราจะเอาไป คิดวิเคราะห์กันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับขอบคุณมากๆเลยอยากต่อเติมบ้านแอดไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 สุดท้ายฝากขายบ้านหน่อยไหนๆใครก็มาดูแถวๆปิ่นเกล้าศาลายาแล้วปิ่นเกล้ากาญจนาแล้วแถวๆวัดต้นเชือกวัดพระเงินบางใหญ่บางบัวทองหรือศาลายาเนี่ยเป็นพื้นที่ติดกับบางใหญ่บางบัวทองนะก็จะมีศาลายาสามพรานนู่นนี่นั่นที่ผมพูดมาเนี่ยผมอยากขายบ้านตัวเองเพราะว่าไปประมูลบ้านมาแล้วเนี่ยบางหลังก็ขายออกไปแล้วแต่บางหลังเนี่ยเรายังทำการตลาดเกี่ยวกับการขายบ้านไม่เก่งก็ฝากไว้หน่อยบ้านของเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับในโซนแล้วเนี่ยผมไม่ได้คิดราคาสูงกว่าเลยเผลอๆถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่คุณภาพบ้านเป็นอย่างไรไปดูหน้างานจริงกันได้นะครับเราคุยกันได้ปรับตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยเรามีช่างอยู่ไม่ต้องกลัวอะไรช่วยได้เราช่วยใครอยากซื้อบ้านในโซนศาลายาสามพรานบางใหญ่บางบัวทองมาดูได้นะครับมีหลายแบบให้เลือกเนาะอ่ะ ดูยังไงแอดไลน์แอดศาลายาโฮมหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม แปด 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 นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ